ผู้ใดอยากคือก็คือผู้ใดบ่อยากคือก็คือหูหนวกตาบอดไว้ก็บ่มีไผว่าเนาะลูกเนาะ
ครับผม
เฮาเฮ็ดไป ให้ได้กราบได้ไหว้ขั้นผู้รังคนบ่อยากเข้าวัดเข้าว่าก็ไปหากราบพูนไปจังซั่นเด้อลูกเด้อ ขั้นเหลือใจแรกก็ขึ้นต้นไม้โดดลงมาใส่หน้าตามมีความทุกข์ ไม่เป็นไร ไม่ทำพ่อก็ไม่ว่า น่าแต่อย่าคิดล้มล้างศาสนา เพราะมันเป็นบาปมหันต์เนาะเข้าใจนะลูกเนาะ
ครับผม
เฮาเฮ็ดเฮาได้เฮาเฮ็ดเฮาทางไป ล้มล้างพระพุทธศาสนาบ่มีได้ แม้แต่องค์ท้าวเวสสุวรรณ ท่านก็ยังรักษามนุษย์เนาะ ภพภูมิภายหน้าภายหลังอยู่ในเมืองนรกในเมืองสวรรค์ แดนของมนุษย์ ท้าวจตุโลกบาลทั้งที่ ท่านเดินโยงคงประพันธ์ซอยลูกซอยร้านประท่านโชคลาภไปเรื่อยๆสำหรับคนอยากเคยอยากสั่งสำหรับคนมีใจจริง ได้ว่าเสียกูก็คือเก่า เพิ่นหูถือตาถือเด้อลูกเด้อหูแก้วตาไว้ ว่ามันธรรมดานะ ไม่เหมือนคนธรรมดาไม่เหมือนผู้ทุชนคนธรรมดา แต่สามารถเนรมิตได้ สามารถเฮ็ดให้ลูกร้านเท่าที่ลูกร้านเฮ็ดบ่ได้ เพิ่งเฮ็ดให้เห็นปรากฏประการขึ้นมาแบบนี้ คือถือว่าแดนเนรมิตมาลูกเนาะ เฮาจำเอาเบิ่งอ่ะ สำหรับมือนี่อื้อนั่งสงผ่ามาด้วยมกด้วยใจเฮ็ดน้ำพอ เฮ็ดกับเป็นบุญจากของนั่นแหละลูก เฮ็ดไปพ่อก็ถือมือรางวัลให้คือเก่า ได้เก้าเกตนั่นแหละเมื่อบานกับเมื่อบอกเขาแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
บาอือพอฝากความมาได้เก้าเกตเก้าเกตนั่นแหละว่าทำผู้ใดอยากสั่งสาราน้ำยอดเงินเพิ่งกับ997 บาท ผู้ใดอยากหอยอยากแข็งกับหอยมาเด้อ997บอกเขาว่าจังถือแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
ทางไปมันจังถือแล้วลูก ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสั่งไปข้ามครูศาสนาบ่สูญหายไปใช้เฮาเฮ็ดเฮาได้แก่เฮานั่นแหละลูกไม่มีปัญหาเนาะ เอาแค่นี้มึงเอาแค่นี้พ่อหอมปากหอมคอนะลูกเนาะ มีอะไรไหม
ไม่ค่ะ
มีแค่นี้อ่ะพ่อเทศนามามากแล้ว วันนี้แค่วันโกนพรุ่งนี้ยิ่งวันพระแห้งสิสวดเงา พออยากสวนนั่งแล้วพอเบาก็เบาร่วมมือนี่อาหารบายเลยว่าสั่ง อาหารแรงพร้อมเลยพอ เฮ็ดจังไรครั้งนี้พอบ่ชอยบ่มีเงินกินข้าวแรงกินข้าวเที่ยงกินข้าวบ่ายว่าสั่งว่าโอ้จะมาหลายขาบมาลูกเนาะ ได้ขาบหนึ่งก็นั่งขาบหนึ่งได้ขาบนี่ก็นั่งขาบหนานี่ละเพิ่นว่า อะนิจังสังขาราไม่เที่ยง กินขาบนี่แล้วก็นั่งขาบหนา นี่ละเกิดเป็นมนุษย์ อ้าวเดี๋ยวพ่อจะโผล่ผายนะลูกเนาะ
ครับผม
ทำรับมือนี่ยืมไปขี่รถจากของออกไปเลย
ครับ
ให้ไปคืออาหารหวานข้าวผู้ใดบ่มีกระแจกเข้าไปเลย
สาธุปู่ครับผม
เนาะ ผู้ก็ให้รู้หน้ามึงน่ะ
ครับ
ผู้มาบ่หอดรถยืมไปหอดก็ไปเกลียเขาแล้วลูกเด้อ
ครับ
เอาแนวอยู่แนวกินอยู่นี่ละไปเกลียเขา พ่อให้ลูกร้านได้อยู่ได้กินพ่อได้กินไปสืบมือเนาะลูกเนาะ
ครับ
สำหรับมือนี่ พ่อขออวยพรให้ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หมานให้สุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาให้เจริญเจริญ
สาธุสาธุปู่
กำลังคิดอยู่มั้งตอนนี้ ยายน่ะ
สวัสดีครับแอดยิมก็ได้ลงจากหอปูตาปูชีพขาวนะครับเนาะรอบประมาณ ครับ5 โมงกว่าๆครับ5 โมงกว่าๆครับก็มีนางถุงผ้าหรือว่าลูกสาวคุณยายบายศรีเนาะครับเนาะเพิ่นก็เฮ็ดเครื่องบายศรีมาไหว้ปู่เป็นประจำทุกก่อนวันพระครับคือถือว่าเป็นวันศีลน้อยก็ว่าได้ครับเพิ่นจะ นำมาถวายปู่อยู่เป็นประจำครับที่เพิ่นไปปลูกต้นดอกหมอกดอกไม้ที่หน้าปู่ องค์ปู่สังกัจจายอยู่วัดบ้านมืดหรือว่าวัดบ้าน ปู่เททองนะครับเนาะครับก็นี่แหละครับนางถุงผ้ามื้อนี้เพิ่นก็มาทำตามหน้าที่เพิ่นฮอดเวลาเพิ่นจะมาเองถึงเพิ่นสิยากปานใดครับติดงานปานใดเพิ่นก็หาเวลาครับของเพิ่นที่จะมาสักการะว่ากราบไหว้ปู่ช่วงหลังจากเลิกงานแล้วครับเวลาพักเพิ่นครับสำหรับ ตัวเลขเนาะครับเนาะปู่ก็ ครับปู่ก็ยังบอก ให้นางถุงผ้านี่ครับนำ ตัวเลขครับไปฝากสัญญาใจกับคุณยายบายศรีครับนี่สัญญาใจก็คือ97เนาะครับเนาะสัญญาใจของคุณยายบายศรีก็คือ97ครับปู่คือคุณยายบายศรีเพิ่นก็อายุหลายแล้วครับเพิ่นก็บ่สามารถสิมา เฮ็ดเครื่องบายศรีถวายได้เพื่ออายุเพิ่นหลายแล้วครับเพิ่นก็ย่างยากเพิ่นก็เลยให้ตัวแทนครับตัวแทนคือเป็นลูกสาวของเพิ่นนี่แหละครับนางถุงผ้าครับมาแทนเพิ่นเป็นประจำคุณยายบายศรีเพิ่นก็เฮ็ดมาได้โดนแล้วครับเป็นปีครับบัดนี้เพิ่นก็อายุหลายแล้วเพิ่นก็มาบ่ได้เพิ่นก็ให้ ลูกสาวเพิ่นคือนางถุงผ้านี่ครับมา เป็นผู้รับถอดต่อคืออันนี้เป็นความสมัครใจของลูกสาวเพิ่นนะครับเด้อที่เพิ่นบ่ได้ บังคับมาอันนี้คือเป็นสายบุญของปู่เพิ่นคัดสรรมาเองครับเพิ่นทำด้วยความเต็มใจถึงสีงานสียากปานใดเพิ่นก็มาคือเก่าขอเพิ่นอยากรับใส่ปู่เนาะครับเนาะครับส่วนตัวเลขที่ ปู่ฝากไปให้คุณยายบายศรีก็คือ97นี่แหละครับ97เด้อครับเด้อครับ97ส่วน ครับปู่ว่าพ่อสอที่จะงบที่จะสร้างศาลาเสร็จศาลาแล้วนะครับเนาะก็997 บาทเด้อครับเด้อ997 บาทครับผมส่วนพี่สาวของคุณยายบายศรี พี่สาวของนางถุงผ้าครับลูกสาวคุณยายบายศรีคือกันที่เพิ่นได้นำ ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับมาถวายครับปู่ว่าเป็นของปู่ที่เป็น มาประดับห้องประดับหออยู่นี่นะครับเนาะครับปู่ก็ยังบอกนางถุงผ้า เอา ตัวเลขนะครับเนาะเอาโชคเอาลาภไปฝาก ผู้ที่เพิ่นเอาปู่ท้าวเวสสุวรรณมาถวายปู่ครับตัวเลขก็ยังคือ97ตัวเก่าตัวเดิมปู่บอกว่าคันปู่ว่าสิให้อันใดแล้วเดี๋ยวปู่ก็จะให้เพิ่นเนาะครับเนาะคือนี่คือจะเป็นรางวัลค่าเพิ่นนำปู่ท้าวเวสสุวรรณองค์จำลองมาถวายปู่ครับผมนี่แหละคือ97ครับกับ997ครับผมครับสำหรับ ค่าอาหารต่างประเทศมื้อนี้นะครับเด้อปู่ยังบอกยิ้มนะครับเด้อบอกยิ้ม ขี่รถคันของยิ้มนี่แหละครับปู่บอกยิ้มเอา แนวอยากแนวกินเดี๋ยวช่วงนี้ผู้อยู่ไฮ่อยู่นาก็มีบ่มีเวลามาหาปู่ปู่บอกว่าให้ขี่รถคันของยิ้มครับขี่รถคันของยิ้มทะเบียน4106ครับเอาแนวอยากแนวกินครับเอาแนวอยากแนวกินไปให้ผู้อยู่ไฮ่อยู่นาผู้เพิ่นมาบ่ได้ครับอาหารบ่ายๆนี่จัดเด้อครับเด้อ4106นี่ครับ จัดได้ฮอดมื้อแลงครับจัดได้ไปเลย4106คือเป็นทะเบียนรถคันของยิ้มคลิปนึงครับจะปู่บอกให้เสี่ยเอกเนาะครับเนาะขี่รถคันของยิ้มนี่ไปซื้อก้อย ครับซื้อก้อยมาให้ปู่ครับผมก็อย่าลืมนะครับเด้อ4106ปู่ย้ำเป็น2คลิปแล้วสำหรับอาหารเย็นอาหารแลงอาหารกลางวันจัดไปเลยครับซับไปซับมาเด้อครับเด้อบ่ว่าจะเป็น41หรือว่าเป็น10หรือว่า4106หรือว่า106หรือว่า46ครับกลับไปกลับมาอยู่นั่นแหละครับคันปู่ได้เว้าได้ท่วงแล้วส่วนมากจะมีโชคมีหมานนะครับเด้อก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคๆหมานๆครับลำๆเรื่อยๆกับตัวเลขของปู่ขอให้บารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาเนาะครับเนาะดลบันดาลให้ลูกหลานของปู่ผู้เพิ่นกินเพิ่นทานน้ำมาเนาะครับเนาะอันนี้เป็นโต๊ะอาหารปู่นะครับเด้อนี่ครับ เป็นมื้อ ขึ้นบ้านใหม่หอปู่ท่านปู่ว่าครับก็มีแขกท่านหนึ่งครับเพิ่นก็ได้นำอาหารมาถวายปู่ครับเป็นแขกท่านแรกครับเพิ่นก็มีโชคมีหมานอยู่ตลอดครับมีทุกงวดเลยครับแขกผู้นี้ครับเพิ่นก็บ่ขอเอ่ยชื่อเอ่ยนามเพิ่นครับนี่ล่ะ ปู่ว่าเป็นมื้อขึ้นหอใหม่ปู่มื้อวันที่21นี่ครับมื้อนี้ครับอย่าลืมเด้อว่า21ครับออกมาแล้วที่มื้อนึงออกมาแล้วครับแตงโมก็ได้รับทรัพย์แล้วเสี่ยเอกคือสิถืกหลายอยู่ครับมื้อนี้ครับมื้อขึ้นหอใหม่ปู่เป็นมื้อวันเกิดน้องหญิงพร้อมครับมื้อนี้น้องณชาพร้อม ครับนี่แหละครับปัจจัยที่ FC ซอยกันร่วมมานะครับเนาะเป็นบางส่วนที่แม่ครูมาเฮ็ดหอรับประทานอาหารปู่ตาหรือว่าปู่คุพุ่มปู่บุญคุ้มเนาะครับเนาะที่เพิ่นรักสมรักษาอยู่นี่ครับสำเร็จแล้วครับโต๊ะอาหารเพิ่นก็ไปจองตั้งแต่พุ่นครับตั้งแต่คันได้เฮ็ดหอนะครับเนาะเพิ่นมักหลายครับเพิ่น ได้ไปจองไว้นี่เป็นโต๊ะรับประทานอาหารปู่ตาเนาะครับเนาะนี่แหละครับบุญบารมีคอยสะสมไปเรื่อยๆครับแม่ครูเพิ่นพาเฮ็ดหยังทุกสิ่งทุกอย่างกะสิได้บุญได้กุศลไปนำกันครับเป็นแรงศรัทธาแรงปัจจัยของ FC ผู้ละบาท2บาทเนาะครับที่ร่วมกันมานี่แหละครับ ได้สร้างบุญสร้างกุศลได้มองเฮ็ดรับประทานอาหารปู่ครับบัดนี้บ่ต้องย้านฝนหรอกครับฝนตกมาปู่ก็จะนั่งกินสบายครับครับผมก็จะมีห้องกระจกนะครับเนาะทางในสร้างเพิ่นมาวัดแล้วครับจะมี แม่ครูเพิ่นก็ได้ยินแม่ครูเพิ่นว่าจะเอาสุดห้องเต้มาไว้ห้องกระจกข้างล่างเวลา FC กายไปกายมาหรือว่ามาสักการะกราบไหว้ปู่จะอยากได้คารวะสุดห้องเต้เพิ่นก็จะได้ เฮ็ดห้องเพิ่นต่างหากเพราะว่าอยู่ข้างบนจะได้กว้างขวางครับ FC มาหลายๆท่านจะได้ บ่อังกันเนาะครับมันก็จะได้กว้างขึ้นจะเฮ็ดให้ สุดเพิ่นอยู่ข้างล่างครับอยู่กับโต๊ะรับประทานอาหารปู่ครับผมจะได้แบ่งลงมาอัน มันจะได้กว้างขวางขึ้นเนาะครับเนาะก็เวลาลูกหลานมาจะได้มาสักการะกราบไหว้อยู่ตรงนี้ติดกระเบื้องเรียบร้อยครับติดกระเบื้องเรียบร้อยครับเป็นอันสวยงามครับเป็นน่าภาคภูมิใจเนาะครับเนาะอันนี้แหละครับ แรงศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนนะครับเนาะทั่วประเทศทั่วโลกที่ร่วมกันมาครับแม่ครูเพิ่นก็ได้มาเฮ็ดเนาะครับก็ก่อนจะเฮ็ดครับต้องขอปู่ก่อนเด้ต้องเว้าปู่ก่อนว่าปู่เพิ่นสิอนุญาตบ่เฮ็ดหอ รับประทานอาหารนี่ปู่ตาปู่ชีพขาวเพิ่นจะรับ จะให้เฮ็ดให้ทำบ่ต้องขออนุญาตเพิ่นก่อนบ่แม่นว่าซุ่มสี่ซุ่มห้าเฮ็ดโลดเด้ครับเด้อครับบ่แม่นว่าสิเฮ็ดจังหม่องใดก็เฮ็ดบ่อันใดของเพิ่นต้องขออนุญาตเพิ่นก่อนเพิ่นให้เฮ็ดถึงได้เฮ็ดเนาะครับเนาะครับบ่แม่นว่าแม่ครูเพิ่นอยากเฮ็ดหยังก็ต้องไปเฮ็ดเลยเด้ครับบ่แม่นครับต้องขออนุญาตปู่ชีพขาวปู่ตาก่อนคันผิดพลาดมาเนาะครับมันก็ยากต้องขออนุญาตเพิ่นก่อนครับผมแล้วก็หม่องนี้นะครับเนาะได้ยินข่าวว่าครับหม่ององค์ปู่พญานาคนี่ครับหม่องนี้ครับแม่ครู ขออนุญาตปู่แล้วครับจะได้ไปเฮ็ดฟังทั้งต้นแจงคูนพุ่นเนาะครับเนาะทั้งต้นแจงคูนเวลา FC มาครับจะได้ไปจุดธูปคารวะอยู่หม่องนู้นนะครับเนาะเพราะว่าควนธูปมันก็หลายครับก็ถามปู่แล้วปู่ก็อนุญาตนะครับเด้อจะเฮ็ดหอทรงเดียวกันนะครับหอทรงเดียวกันเป็นรูปทรงเดียวกันแต่ว่าเป็นหลังน้อยกว่านี้อีกครับอยู่ทางเขาหม่องต้นเจียงคุณเนาะครับเนาะครับแม่ครูเพิ่นไก่สร้างไปเบิ่งแล้วครับสร้างแดงเพิ่นเสียจากดำให้ดำหน้าเดี๋ยวเพิ่นจะมาเฮ็ดเป็นหอทรงเดียวกันนี่นะครับเป็นที่จุดธูปขององค์ปู่พญานาคจะอัญเชิญเพิ่นไปอยู่หม่องต้นเจียงคุณเวลาจุดธูปเพราะว่า FC มาหลายๆครับมาหลายๆคนบัดนี้จุดธูปควนธูปเข้าหอครับว่าก็คือว่ามันคือควนธูปมันก็ฮู้จักว่าเป็นสักการะควรสักการะกบายอยู่แต่ว่าอยากให้เพิ่นเป็นไปเป็นที่ครับเฮาลูกหลานเฮาที่มาก็จะบ่ได้กินควนธูปเนาะครับเนาะจะให้ไปอยู่อีกด้านหนึงด้านทางทิศเหนือของหอปู่ครับก็ขออนุญาตปู่ชีปะขาวปู่ตาแล้วปู่ก็ว่าเฮ็ดได้อยู่ครับจะให้เพิ่นไปประจำอยู่นั่นเป็นหอของเพิ่นเวลาลูกหลานหรือว่า FC มาสักการะกราบไหว้องค์ปู่พญานาคอย่าไปจุดธูปอยู่ตรงนั้นได้เลยครับครับผมจะได้บ่ได้มาจุดอยู่หน้าหอนะครับบัดนี้เพราะว่าควันธูปจะบ่ได้เข้าในหอเพราะว่าแอร์ก็ดูดนะครับเนาะดูดควันเข้าไปในหอครับมันก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพทั้งแม่ครูแน่ทั้ง FC แน่แหละครับแม่ครูเพิ่นก็มองการไกลไปครับบ่อยากให้ลูกหลานหรือว่าลูก FC เพิ่น มีอันตรายต่อควันธูปเนาะครับเนาะครับมาสุดหลังครับอาจพุ่นละครับสร้างแดงเพิ่นเสร็จให้เสร็จหน้าแล้วให้แล้วหน้าเพิ่นก็จะมาทำเป็นยกแบบเดียวกันแต่ว่า จะบ่หลังใหญ่ปานนี้เฮ็ดพ่อ นี่แหละครับซ้ำน้อยกว่านี้จักหน่อยครับผม ครับนี่ก็คือแม่ครูเพิ่นได้ถามปู่แล้วว่าใส่เฮ็ดบ่ปู่เพิ่นก็อนุญาตแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวนะครับเด้อ สวัสดีครับปู่ตา ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับครับทักทายมาได้นะครับเด้อครับ FC ท่านใดที่จะร่วมทำบุญครับก็ส่งมีไลน์แอดยิ้มก็ส่งมาทางไลน์ไว้แล้วครับเดี๋ยวแอดยิ้มจะเปิดอ่านเปิดเบิ่งนะครับเด้อครับผมบ่ต้องย่านว่าโอ้ยส่งมาแล้วคือบ่อ่านจักเทื่อเนาะนั่นนี่ครับถ้าเฮ็ดคลิปจังซี่แหละครับมันก็บ่ได้อ่านไลน์ครับเพราะว่าโทรศัพท์ก็ใช้เครื่องเดียวกันสำหรับคนที่โทรมาทางไลน์นะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องที่โทรมาทางช่องยิ้มโทรมาเบอร์ไลน์มันรับบ่ได้นะครับเด้อมันจะค้างอื้อๆอยู่มันบ่แสดงบอกให้เฮากดครับบ่แม่นว่าบ่รับเด้ครับมันบ่ปรากฏขึ้นครับคือว่าข้อมูลมันหลายแล้วครับมันบ่สามารถรับได้เนาะครับเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อสำหรับFC ที่โทรมาทางไลน์หาทุกช่องครับจะเป็นคือกันเบิดครับคือว่าข้อมูลหลายมันบ่เด้งขึ้นมาให้เฮารับครับครับก็ขอโทษขออภัยหลายก็พยายามโทรเบอร์แล้วครับเบอร์ธรรมดาเด้อครับเด้อเบอร์ไลน์มันจะบ่โชว์ขึ้นครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC หลายๆครับที่กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทั้งช่องเนาะครับเนาะบ่ว่าแอดยิ้มจะลงคลิปได้ไปครับพ่อแม่พี่น้องก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คือเก่าก็ขอให้บารมีปู่ชีพขาวปู่ตานะครับเนาะดลบันดาลให้ FC มื้อนี้อย่าลืมนะครับเด้อทะเบียนรถของยิ้มปู่บอกว่าไปจัดด่วนเลยครับเล่นจนได้จุดจนฮอดเดึกฮอดดื่นนะครับเด้อครับเอาเลยครับซับไปซับมาสลับไปสลับมาจะเริ่ม106เต็มๆนะครับเด้อปู่ทวงย่ำใดครับ106ออกย่ำนั้นครับสำหรับรถคันของแอดยิ้มเนาะครับเนาะ ครับผม97อันนี้เป็น ปู่ฝากให้นางถุงผ้าเอาไปให้คุณยายนะครับเด้อคุณยายเป็นคือคุณแม่ของเพิ่นครับเพิ่นเป็นตัวแทนของคุณยายของคุณแม่บายศรีครับเพิ่นมารับหน้าที่แทนเนาะครับเนาะครับก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคๆมั่นๆร่ำร่ำรวยๆกับตัวเลขของปู่นะครับเด้อครับเฮ็ดหยังก็ให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานบ่ว่าเป็นแม่ค้าแม่ขายครับขายสิ่งขายของไก่ขายดับขายดีครับให้เห็นกำไรเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อครับเด้อแม่สำหรับแม่ค้าช่วงนี้หน้าฝนก็ลำบากจักหน่อยก็ขอให้บารมีปู่ตาปู่ชีปะขาวดลบันดาลให้เพิ่นครับขายสิ่งขายของดีนะครับเนาะสำหรับแม่ค้าเนาะครับ FC ทำงานครับก็ขอให้บารมีปู่ชีปะขาวปู่ตานะครับเนาะดลบันดาลในหน้าที่การงานเพิ่นเจริญรุ่งเรืองครับจากเป็นลูกน้องก็ให้ได้เป็นเจ้าเป็นนายได้ครับเด้อครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคๆมั่นๆกับตัวเลขของปู่ครับเฮ็ดหยังก็เจริญรุ่งเรืองนะครับเด้อครับสวัสดีครับ